ผสมเกสรวันแรกนะคะ วันนี้สีแดงลุยเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้ครูโมอยู่ที่ Yukimelonfarm ฟาร์มแห่งการเรียนรู้นะคะ วันนี้เราจะผสมเกสรวันแรกนะคะ เราผสมเกสรวันแรกนะ การผสมเกสรนะคะ เราจะใช้เวลาผสมเกสรโดยปกติแล้วนะคะ เราจะใช้เวลาผสมเกสร 3-5 วันนะคะ 3-5 วันเท่านั้นนะคะ และหลังจากวันที่เราผสมเกสรก็จะนับตามอายุเมลอนนะคะ โดยทั่วไปแล้วเมลอนที่ครูโมปลูกนะคะ สายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์เนี่ยอายุหลังที่จะผสมเกสรนะคะ อายุเขา 5 วันนะคะ ก็จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะ ใครที่กำลังรอทานเมลอนแบบปลอดสารพิษนะคะ ก็เตรียมตัวรอได้เลยค่ะ ไม่เกิน 2 เดือนนะคะ ไม่เกิน 2 เดือน ประมาณนับจากวันนี้ใช่ไหมคะ นับจากวันนี้ไปนะ ก็น่าจะประมาณไม่เกิน 30ไม่เกิน 2 เดือนประมาณ 50 วัน 55 วันก็ประมาณ 2 เดือนนั่นแหละค่ะนะคะโอเค กลับมาแล้วนะคะ สัญญาณโทรศัพท์ หายไปนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวครูโมพาเพื่อนๆนะคะ มาดูเมลอนนะที่มาดูดอกเมลอนนะคะ ที่เราจะผสมเกสรในวันนี้นะคะว่าเขาสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ สมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ทำยากไหมคะ สวัสดีค่ะทำยากไหมคะ จะถามว่ายากไหมก็ไม่ยาก ถ้าจะถามว่าง่ายไหมก็ไม่ง่าย <laughs> นะคะ เพราะว่าเวลาที่เรารู้เทคนิค ถ้าเรารู้เทคนิคการปลูกเมลอนเนี่ยเขาจะมีข้อบังคับข้อห้ามของเขาอยู่ไม่กี่อย่าง ถ้าเกิดว่าเราป้องกันเราบล็อก ข้อผิดพลาดเหล่านั้นได้นะคะ การปลูกเมลอนเป็นเรื่องที่ง่ายมาก แต่หลายๆ คนปลูกเมลอนแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าคุมเรื่องอาหารเมลอนไม่ได้นะคะ คุมเรื่องโรคและแมลงไม่ได้ นะคะ แล้วก็คุมเรื่อง ความร้อนของสภาพอากาศไม่ได้นะคะ มันก็จะทำให้ปลูกเมลอนเนี่ยได้ผลผลิตออกมาไม่ดี แต่ถ้าเกิดว่าเราปลูกเมลอนนะคะ แบบที่สามารถควบคุมได้นะคะ อย่างเช่น การสร้างโรงเรือนแบบปิดแบบนี้นะคะหนึ่งเลยเนี่ย เราคุมเรื่องแมลงได้ละ นะคะ เราคุมเรื่องแมลงได้ละ แต่หลายๆคนนะคะ ก็สร้างโรงเรือนแบบนี้แล้วก็ยังคุมเรื่องแมลงไม่ได้ เพราะว่าเวลาเดินเข้าเดินออกเนี่ย มันมีแมลงติดตัวเราเข้ามานะคะ ต้องละเอียดกับเขานิดนึงนะคะ ละเอียดกับเขานิดนึง เสื้อผ้าเนี่ยเวลาคนที่เข้ามาทำฟาร์มเมลอนเนี่ย ถ้าเกิดว่าช่วงเช้าเข้ามาทำฟาร์มเมลอน แล้วพออากาศร้อนมากๆออกไป ไปตัดหญ้าหรือไปอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีพวกแมลงอะค่ะติดอยู่ตามเสื้อผ้า ถ้าเป็นแบบนั้นเดินเข้ามาในฟาร์มอีก ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็นพาหะให้แมลงเหล่านั้นเนี่ยเข้ามากิน ความสมบูรณ์ของเมลอนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องแบบนี้คือเราต้องป้องกันให้ได้ ครูโมจะใช้วิธีการนะคะถ้าเกิดว่าวันไหนที่ คนดูแลฟาร์มของครูโมนะคะเขา ช่วงเช้าเนี่ยเข้ามาที่ฟาร์มแล้วก็ช่วงบ่ายๆเนี่ยอาจจะต้องออกไปตัดหญ้าหรือออกไปทำอย่างอื่นแล้วเดี๋ยวต้องเข้ามาที่ฟาร์มอีกช่วงเย็นครูโมจะใช้วิธีการก็คือ เปลี่ยนชุดอาบน้ำเปลี่ยนชุดแล้วค่อยเข้ามาใหม่ ประมาณนั้นนะคะประมาณนั้นนะคะถามว่าทำยากไหมครูโมก็เลยรู้สึกว่าทำไม่ยาก นะคะทำไม่ยากมันจะมีรายได้อะไรที่ดีมากๆนะคะคือ3เดือน เราปลูกเมลอนเนี่ยรอบหนึ่งประมาณ3เดือนใช่ไหมคะ3เดือนรายได้นะคะในโรงเรือนหนึ่งเนี่ยนะคะเวลาที่ เราขาย นะคะขายเมลอนเอาให้อย่างน้อยสุดเลย ก็100,000อะแบบน้อยๆเลยนะคะแบบกลางๆนะคะกลางๆนะคะก็ประมาณ100,000ต้นทุนก็ไม่ถึงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นวิธีการ คือถ้าเราจะทำเมลอนให้ได้ราคานั่นหมายความว่าเราต้องทำคุณภาพให้ได้ทำให้เขาพรีเมียมให้ได้นะคะทำให้เขาหวานหอมแล้วก็ให้ผลผลิตเขาเนี่ย เหมือนกับต้นฉบับให้มากที่สุด นี่แหละค่ะหัวใจสำคัญถามว่าทำยากไหมตรงนี้แหละค่ะที่ทำยากนะคะแต่ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของเรานะคะเราสามารถทำได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะใครที่สนใจเรื่องการทำฟาร์มเมลอนนะคะก็สอบถามครูโมได้นะครูโมใช้การปลูกแบบระบบไฮโดรโปนิกนะคะไม่ใช้ดินแบบ 100% นะคะครูโมใช้น้ำแบบ 100% ไม่มีแบบว่าส่วนผสมไม่มีวัสดุปลูกแบบผสมผสานทรายหรืออะไรอย่างเงี้ยครูโมไม่ได้ใช้แบบนั้นนะคะครูโมใช้แบบ ปลูกแบบน้ำ 100% เลยนะคะก็คือเมลอนเนี่ยจะอยู่ในรางน้ำรากอะค่ะจะอยู่ในรางน้ำแล้วก็จะมีธาตุอาหารไหลเวียนเข้ามาในรางน้ำนะคะ ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงถ้าเกิดว่าเมลอนเนี่ยเพื่อนๆเชื่อไหมว่าวันหนึ่งเนี่ย ครูโมไม่คือปั๊มน้ำไม่ดูดเมลอนค่ะไม่ดูดน้ำเข้ามา น้ำหมดรางนะคะ น้ำหมดรางเลยนะคะ ทำฟาร์มเมลอนที่ไหน ก็ได้ใช่ไหมคะสวัสดีค่ะพี่เมย์ขอบคุณมากค่ะพี่เมย์ทำฟาร์มเมลอนที่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะใช่เลยค่ะ เมลอนฟาร์มเมลอนนะคะเราต้องดูก่อนนะว่าทำแบบระบบไหน ถ้าทำแบบระบบดินอาจจะต้องใช้พื้นที่อีกแบบหนึ่งถ้าทำระบบไฮโดรโปนิกก็จะใช้พื้นที่อีกแบบหนึ่งนะคะ พื้นที่เขาอ่ะก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะคะแต่ว่า การทำโรงเรือนแบบนี้ การทำโรงเรือนแบบนี้ เพื่อนๆจะทำที่ไหนก็ได้ นะคะจะทำที่ไหนก็ได้ขอแค่ให้มีพื้นที่ประมาณ3เมตรคูณ3เมตรก็ยังได้นะคะ3เมตรคูณ3เมตรก็ได้หรือถ้าบอกว่าอยากปลูกบนดาดฟ้าของที่บ้าน ที่บ้านมีดาดฟ้าอยากลองปลูกแบบอยากลองปลูกเมลอนบนดาดฟ้า มีนะคะมีลูกศิษย์ครูโมอยู่ท่านหนึ่งนะคะเขาอยู่คอนโดเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเหมือนกับทาวน์เฮาส์ ไม่ใช่เป็นอาคารพาณิชย์อาคารพาณิชย์นะคะซึ่งบนหลังคาดาดฟ้าน่ะเป็นสถานที่ที่น่าปลูกเมลอนมากแต่ต้องดูโครงสร้างด้วยนะคะว่าสามารถรับน้ำหนักได้ไหมคะนะต้องดูโครงสร้างเขาด้วยถ้าเกิดว่า โครงสร้างเขาสามารถรับน้ำหนักได้จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้หนักอะไรมากมายนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ปลูกแบบชิดติดกันนะคะเวลาเราปลูกเนี่ยเราปลูกแบบห่างกันนะคะเวลาเราปลูกห่างกันเนี่ยเขาก็จะมีระยะพื้นที่ให้เราดูแลได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าสมมุติว่าพื้นที่3เมตรคูณ3เมตรนะคะเดี๋ยวครูโมจะคำนวณให้นะว่าจะสามารถปลูกเมลอนระบบไฮโดรโปนิก ได้ประมาณกี่ต้นดีไหมคะเดี๋ยวครูโมจะลองคำนวณแล้วเดี๋ยวจะเอามาโพสต์ไว้ให้ที่หน้าโพสต์นะคะเดี๋ยวลองติดตามกันดูนะ ฟาร์มเมลอนคุณแม่ชอบทำสวนค่ะเผื่อคุณแม่สนใจนะคะ คือจะบอกว่ามันมีอาจารย์มีอาจารย์ที่เคารพนะคะอยู่2ท่านเขาเกษียณนะคะเขาเกษียณแล้วก็อยู่บ้านเฉยๆนะคะอยู่บ้านเฉยๆแล้วก็เด็กๆลูกสาวเขาเนี่ยก็อยู่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ทำฟาร์มเมลอน นะคะ1โรงเรือนเท่านั้นนะคะ1โรงเรือนเท่านั้นพอเขาทำฟาร์มเมลอนเสร็จ พอถึงช่วงเก็บเกี่ยวเขาก็จะมีผู้ช่วยอยู่คนนึงนะคะเป็นผู้ช่วยที่แบบคอยดูแลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ส่วนใหญ่เลยเนี่ยเขาก็มานั่งทำกัน2คนเพราะว่า เมลอนเนี่ยมันจะมีความละเอียดอ่อนอยู่ตอนเดียวก็คือตอนที่ ต้องผสมเกสร มันต้องทำงานแข่งกับเวลานะคะเพราะช่วงเวลาที่เราจะผสมเกสรเขาเนี่ยโดยประมาณนะ8โมงเช้าถึง10โมงเช้าเท่านั้นเองนะคะแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นโรงเรือนที่ใหญ่อะเมลอนบานพร้อมกันใครจะทำทันถ้าทำคนเดียวก็ไม่ทันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบต้องแบบ มีลูกน้องก็เอาให้เข้ามาช่วยกันก่อนอะไรแบบนี้นะคะใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงนะคะในการผสมเกสรของวันนะคะใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่ความยากของการทำฟาร์มน่ะมันจะไปลำบากอยู่แค่ตอนที่ผสมเกสรแต่ถ้าหมดช่วงนั้นแล้วสบายนะคะหมดช่วงนั้นสบายนะคะแบบ คุณอาจารย์ที่ครูโมเล่าให้ฟังเมื่อกี้เขาก็เป็นอาจารย์ที่เกษียณสรุปว่าเขามีรายได้ ต่อปี รายได้ต่อปีเยอะแยะเลยนะคะเป็น6หลักเลยนะคะรายได้ต่อปีแล้วก็ขายง่ายด้วยนะคะเพราะว่าก็เอาไปโพสต์เฟซนะคะไม่เคยได้ทานเมลอนที่ฟาร์มอาจารย์เลยนะคะเพราะว่าเมลอนอาจารย์แบบขายดีมาก นะคะทำแบบพรีเมียมไม่ให้มีแมลงเข้ามาแล้วก็ลูกใหญ่ ลูกใหญ่นะคะขายดีมากนะคะ โอเค ก็ต้องระวังเรื่องแมลงมากๆค่ะต้องระวังเรื่องแมลงมากๆนะ เมื่อกี้นี้เห็นเหมือนจะเป็นแมลงตัวเล็กๆบินอยู่นะคะก็เลยแบบปุ๊บเรียบร้อย <laughs> นะคะโอเคถ้าแม่พี่ปลูกเองพี่จะได้อุดหนุนเมลอนครูโมไหมนะ ยินดีมากๆเลยค่ะพี่เมย์ยิ่งปลูกเองยิ่งอร่อยนะยิ่งปลูกเองยิ่งอร่อยยิ่งปลูกเองยิ่งฟินนะคะ <laughs> นั่นไง ให้เด็กๆทำก็สนุกนะคะพี่เมย์ฟาร์มเมลอนครูอยู่ไหนนะคะฟาร์มเมลอนของครูโมอยู่ที่อำเภอน้ำพองนะคะจังหวัดขอนแก่นนะคะอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นจริงๆแล้วเนี่ยในการที่ทำฟาร์มเนี่ยเราไม่ได้ต้องการสร้างรายได้นะคะเราต้องการที่จะทำเป็นแหล่งเรียนรู้ให้เด็กๆแต่พอทำออกมาแล้วนะคะได้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยแล้วก็สร้างรายได้ให้กับเราโดยที่แบบ เนี่ยอย่างช่วงเนี้ย ทุกคนก็หางานทุกคนก็ อยากที่จะมาทำงานบางคนตกงานแต่เราก็มีงานทำตลอดเวลานะคะเพราะว่าเราก็ยังมีฟาร์มเมลอนอยู่อะไรแบบนี้นะฟาร์มเมลอนใช้เวลานานมากไหมคะเมลอน1ชุดนะคะ1ชุดการปลูกนะใช้เวลาหลักๆโดยประมาณนะคะ3เดือนเองค่ะพี่เมย์3เดือนนะคะ3เดือนระยะเวลานะคะเราเพาะเขาเนี่ย10วัน เอาเขาลงมาในระบบไฮโดรโปนิกเนี่ย30วันนะคะแล้วก็ผสมเกสรนับจากวันที่ผสมเกสรไปอีก 42-45 วันแล้วแต่สภาพอากาศนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราปลูกเมลอนเนี่ยบวกลบประมาณแค่3เดือนโดยประมาณนะคะ3เดือนนะคะที่ฟาร์มเมลอนครูโมเปิดทุกวันไหมคะเปิดทุกวันค่ะแต่ว่าคือต้องถามก่อนเปิดทุกวันหมายความว่าอะไรคือเข้าชมเหรอคะถ้าเข้าชมเนี่ยช่วงนี้มันโควิดนะคะก็ยังปิดไม่ให้ใครเข้าอยู่นะคะเพราะว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้ก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะคะยิ่งเป็นคนนอกพื้นที่ด้วยนะคะต้องขออภัยนะคะไว้เดี๋ยวถ้าเกิดว่า เปิดให้เยี่ยมฟาร์มได้นะคะก็น่าจะเป็นช่วงตัดเมลอนอะไรแบบนี้นะคะช่วงตัดเมลอนแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดยังอยู่ในสถานการณ์โควิดอยู่นะคะครูโมไม่มั่นใจว่าเราจะต้องใส่แมสเข้ามาตัดเมลอนกันหรือเปล่านะคะเดี๋ยวต้องรอขอดูสถานการณ์อีกสักระยะหนึ่งนะคะช่วงใกล้ปลูกช่วงใกล้ตัดเมลอนนะคะครูโมจะ เปิดฟาร์มนะคะให้เข้ามาตัดกันเองเลยอยากได้ลูกไหนก็ตัดเอาได้เลยนะคะแล้วรอบนี้จะสนุกมากเพราะว่ามันพิเศษตรงที่ในหนึ่งโรงเรือนนี้ ครูโมจัดโซนเมลอนนะคะไว้4สายพันธุ์เลยนะคะจัดโซนเมลอนไว้4สายพันธุ์เลยถ้าเกิดคุณเข้ามาครั้งเดียวก็จะได้เมลอนแบบ4สายพันธุ์หรืออาจจะเลือก2สายพันธุ์ไปทานอันนี้แล้วแต่นะคะแล้วแต่นะอ่ะโอเค ชุดปลูกนะคะดีจังเลยเป็นประโยชน์ขอบคุณมากค่ะชุดปลูก ราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะชุดปลูกครูโมนะคะมีที่ทำเป็นแบบชุด Family นะคะมีอยู่2แบบ แบบที่1นะคะจะปลูกได้แค่2ต้นนะคะแบบที่1ปลูกได้แค่2ต้นราคาอยู่ที่ 2,900 บาท <laughs> นะคะไม่มีห้อยท้ายนะราคาอยู่ที่ 2,900 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ชุดปลูกแบบ5ต้นแบบ5ต้นนะคะก็จะรางก็จะประมาณเมตร 20ประมาณนั้นนะ ราคาอยู่ที่ 4,900 บาทนะคะอยู่ที่ 4,900 บาททั้ง2แบบแถมคอร์สออนไลน์ด้วยนะคะจริงๆแล้วราคานี้เป็นราคาก่อนโควิดนะแต่ช่วงโควิดเนี่ยยังไม่ปรับขึ้นนะคะยังให้ราคาเดิมอยู่เพราะว่าสมาชิกหลายๆท่านก็อยากที่จะเอาไปปลูกเพื่อที่จะสร้างทดลองการปลูกนะคะสร้างรายได้ให้กับ ตัวเองแล้วก็ครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะสวัสดีคุณบอลนะคะคุณบอลเดี๋ยวคุณบอลหมดโควิดแล้วคุณบอลก็จะเข้ามาดูงานที่ฟาร์มครูโมใช่ไหมคะโอเคนะ พี่เมย์เดี๋ยวหมดโควิดแล้วมาเที่ยวกันนะคะเดี๋ยวตอนนี้ครูโมจะพาเพื่อนๆนะคะไปดู เมลอนที่เราผสมเกสรกันวันนี้นะคะที่เราผสมเกสรกันวันนี้นะ เนี่ย ดอกบานนะคะดอกเขาเริ่มบานมองไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยวเอาฝั่งนี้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  นี่นะคะ ดอกเขาก็บานนะคะบานแล้วก็อย่างนี้นะ แล้วก็ผสม แบบนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยครูโมอยากที่จะแบบเดี๋ยวครูโมขออนุญาตกลับกล้องแป๊บนึงนะทุกคน กลับกล้องดีกว่า โอเค นะคะ เนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเขาบานไปแล้วแล้วก็หุบไปแล้วแบบนี้นะบานไปแล้วหุบไปแล้วเราไม่ได้ผสมเขานะคะเพราะว่าครูโมอยากล็อกวันผสมให้ผสมพร้อมกันนะคะ ต้นนี้ก็เลยแบบต้องรอช่อใหม่ให้บานออกมานะคะ ต้องรอช่อใหม่ให้บานออกมานะ มันจะยากนิดนึงนะคะเพราะการปลูกเมลอน4สายพันธุ์ในโรงเรือนเนี่ยเราจะต้องแบบ ส่วนมากจะเป็นดอกที่ แอบฝ่อไปแล้วนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ผสมเขาตั้งแต่ตอนแรก ก็ต้องรอเวลาให้เขาบานใหม่ค่ะ อันนี้น้องก็ไม่ได้ผสมพรุ่งนี้น่าจะบานเต็มที่นะคะดอกนี้ พรุ่งนี้น่าจะบานเต็มที่นะคะ ต้องรอดูอีกวันหนึ่งนะคะ แต่ดอกนี้ผสมแล้วเรียบร้อยนี่ ถ้าผสมแล้วนะคะสีแดงลุยนะคะผสมเกสรวันแรกใช้สีแดงนะคะ อันนี้คือผสมเกสรวันแรกนะคะเดี๋ยวเนี่ยอย่างต้นนี้ประมาณ3วันเขาจะเป็นตุ้มนะคะเป็นตุ้มๆตรงนี้นะก็